นาะสบายดีพี่น้องวันนี้สิมาคัดหน้าปูนโดยจักคัดเนาะใช้เครื่องทุ่นแหงอีกตามเคยพี่น้องกับทงอุติทวงเอาไปติดตามกันเบื้องว่าวิธีการสัววิธีการคัดหน้าเอาใช้อย่างแน,น่เนาะหลังจากปูนได้ที่แลวพี่น้องเขาเยียบได้แล้วเขาก็ใส้พระธาตุสัวพี่น้องมีสองอย่างคือสัวหน้านีหละแป๊บนี้เนาะพี่น้อง ใส่ผ้าตุดสัวหน้าปูนให้ปูนขึ้นแล้วจากนั้นมันแห้งสมั่งอีกจักน่อยเอาใส้ใบเล็กสัวเลยพี่นอ้องคัดแล้วแต่พี่นอ้องหา้หาเปื่อห้าลบสิบลบแล้วแต่ปูนมันขึ้นปูนแข็งตัวเราก็คัดไปตามกรมต้องการของเฮาเลยพี่นอ้องก็เฮาสังเกตได้ว่าเวลาเฮาเทพื้นเนาะ เขาจะสัมผัสหน้าปูนพอเยียบได้เขาก็สัวด้วยผ้าท่าเลยทีนจากนั้นเขาก็จะกดพาธาท่ออกนะครับสัวเป็นใบเล็กเลยเ่นะมันมันจะฟิดปูนขึ้นเพื่อเนาะให้หินอยู่พื้นเสียตัวเองคุณสมบัติลากหลาพื่นเนาเฉพาะจากคัดถถ้าเขาจะคัดหยาบกับบรรดาท่านเพื่น สักการย่่ายเนนีนั่งติดตามเนี่น้องสีสันก็จะเป็นแบบนี้ก็ได้ค่อยคัดไปพี่น้องเห็นมันได้ที่แล้วประจะเอาใบเล็กสัวไปมันจะสร้างประจําสนามนะพี่น้องมีหััใจเขาสวนหน้านะพี่น้องปูมันก็ขึ้นลักษณะแบบนี้เนาะ ใช้ผ่าผ่าตตัวนี้น้อสวนหน้าครับเขาเอื้อมมาจักคัดพี่น้องลักษณะหน้าปูนมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้ตีปูนให้ปูนขึ้นพี่น้องหลังจากนั้นเขาจะเอาใบเล็กสัวเลยบาดในน้องทาจัาหน่อยพี่น้องหลังจากนั้นก็โคตระ่าตเลยพี่น้องจะสัวด้วยใบเล็กเลยบาดในน้องจะเห็ดลายลายลบเลยพี่น้อง จนเขาจนมันขึ้นมันได้ใจ,จกเจ้าของือ้เจ้าของธุรกิจเลยนะพีนเปจนเลือดมงๆ่นะี่นลักษณะมันจะเซ็ตัวเซ็ต,ตหน้า,นานปูนได้ดีเลยไปจะมีอันปั๊บยู่ที่อันคันที่เขาคึ้นะาท่นี้มาขัานไป สิบเช้าที่เขาก็เริ่มส่วนเปลือกที่สามนะเนาะลบที่สามแล้วเนานะเริ่มเนียนขึ้นมากเลยน,นะเนาะตัวที่เปลือกสองตัวนี้เนาะมีเปลือกสามจะเนียนขึ้นไปเรื่อยๆพนะี่น้องต่แนะนำนายสร้างเนาะที่เคยใส่กับงานปูน เล็กไอเดียก,กันพี่นุ๊กหลังเชื่อเทคนิคหลายๆคนบูดขึ้กันเนาะเราใช้สองสามหน่วยพี่นุออ๊กพันอันนั้นร้อยซาวร้อยซาว,ซาวมเม็ดกเรยพี่นุ๊กเทมัอนี้เนาะหกล็กกอกน,นี่จะเพื่อนจะเก็บขอบปูนพี่น้องที่สำคัญเราใช้เกียงเล็กเก็บขอบปูคขอบปูน มีโฮเทลกลางคืนก็นเลยเฮ็ดให้ลำบากนหน่นิดนพ่อนถ้าเขาบุกเก็บละเอียดในขอบมันมันจะขี้ล่ายพี่น้องสร้างต้นกับสร้างสวนเพิ่อนแคดไล่หลังกันพี่น้าหน้าที่ข้าวเจ้าสิคับเพิ่อนมาเพื่อซีซี่เลยพี่น้องสร้างล่ามแจ็คโนที่สามนะ เริ่มเนียนไปเรื่อยๆเ,เริ่มมีสีสันงามขึ้นมาเลยนะ้องความละเอียดเริ่มมาล่ะอันนี้ก็เป็นปูนที่เขาจะไปเก็บเนาะปูนที่เขาหินออกจากหน้านะครับน้ำปูนเอาไว้เก็บบ่อนใดมันลุกก็อนใเป็นขุ่มน้อยๆเขาจะหินใส่เอาเกียงเล็กหินอาให้มันเป็นขุ่มน้อยๆให้มันงามพนะี่น้อง ทางดอนขึ้นคัดเพื่อทิซี่เลยพี่น้องเริ่มเนียนเริ่มดำขึ้นมาวพวกเก็บขอบเก็บขอบไปพวกเติมปูนก็เติมปูนไปพี่น้องอาจนรา้าพเจ้าสีโซ่สีมือเบิ่งพี่น้องเนาะเหย้าจากบาทโชว์สีมือก่อนพี่น้อง าได้เหื่ไปพี่น้องอัดไปซาวข่วนนาทีเหื่อไไรไข่ย้อยเฉาหน้าสุดท้ายแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็สิบโมงครัวขว่ละสิบโมงกลางคืนพี่น้องเฉาเปลือกสุดท้ายแล้วผมขอบคุใจเอฟซีทุกคนที่เข้ามาแวะมาชมเนาะฝากเทคนิคคัดหน้าปูนโดยจักคัดเนะพี่น้องอันใดบุคขับโมเน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องนี่แหละเนาะพี่น้องสีสันเริ่มมาละความเงาขึ้นมาละ แต่เขาเบิงในโทรศัพท์มันมันจะลายน,น้อยนึงพี่น้องโดยแต่ตัวจริงแล้วดำงามขนาดพี่น้องเอา้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอุติทวงในพี่น้องสำหรับมือนี้กับทีมงานเทลานเนาะทีมงานของสร้างดอนกับสร้างตุนเดี๋ยเป็นบทเรียนให้หลายๆคนที่ยังบบรันได้เคยเฮ็ดเนาะเดีว่าผู้เคยเฮ็ดแล้วล้วก็ แลกเปลี่ยนไอเดียกันสำหรับชิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีมือหน้าพ่อกันใหม่พี่น้อง